อย่างที่บอกกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจัด 5 อันดับร้อนแรงแรงแรงศิลปินสุดเกรียนแห่งปีนะคะ ว่ามีใครบ้าง
อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับทั้ง 5 อันดับ
อันดับที่ 5 นทพนายังกูล สาวสวยสุดแนว เธอคนนี้ทั้งติสทั้งเกรียน ไม่ว่าจะนำเสนอผลงานอะไรออกมา เธอก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไป คือดูแล้วรู้เลย นี่ล่ะ งานนทแต่เกรียนดี เกรียนดี อันดับที่ 4 นิกกี้เมาส์พี่น้องมาจากไมค์ร้องเพลงเฉพาะกิจ นิกกี้ตอนเป็นพิธีกรก็เกรียนได้เกรียนดี ยิ่งแพ็คคู่มากับหนุ่มเมาส์น้องชายในสายเลือด โอ้โห ทวีคูณความเกรียน อันดับที่ 3 โจ๊กโซคูพระเจ้าโจ๊กเกรียนรุ่นใหญ่ หลังๆเริ่มเอาความเกรียนมาใส่ใน MV ล่าสุดก็เพลงตัวเกะกะ แหม เกรียนได้ใจ ไม่รู้ว่าความเกรียนจะแพร่ไปถึงลูกสาวด้วยหรือเปล่า แต่น่ารักดีนะ อันดับที่ 2 ปออันนบเกรียนนะจ๊ะ ช่วงหลังปล่อยออกมาแต่เพลงเกรียนๆต่อจากนี้ถ้าเป็นเพลงช้าซึ้ง แฟนๆ คงไม่ชินกันละ แต่เกรียนแล้วรุ่ง เกรียนแล้วเปรี้ยง ก็เกรียนไปเหอะหนุ่มปอ อันดับที่ 1 ตั้ม วราวุธ โอ้โห ต้องให้เขานะ เขามาสายนี้จริงๆ งานไหนเจอตั้ม งานนั้นรู้เลย เสียงฮามาเต็ม เขาสร้างสีสันให้งานได้เต็มร้อยนะ เอาอันดับที่ 1 ไปเลยจะตั้ม เอาไปเลย
โอ้โห ทั้ง 5 คนนี่เกรียนสุดๆที่ 1 ที่ 2 นี่สูสีกันมากเลยนะ ทั้งตั้มแล้วก็ปอเนี่ย
ใช่แล้วสังเกตว่าศิลปินที่ความเกรียนชนะเลิศเนี่ยมักจะเอวดีกันทุกคน นะครับต้องไปฝึกเอวบ้างแล้วนะฮะ